ลือชามก๋วยเตี๋ยวเรือที่ศรีราชา เมนูคนแพ้แป้งเหมือนเดิมวุ้นเส้นใส่แต่เนื้อหมู กากหมูเจียวของโปรดพลาดไม่ได้ คำแรกฟินๆเป็นวุ้นเส้นโปะหมูและกากหมู กินพร้อมกันในคำเดียวคือฟินมาก แต่สิ่งที่ตามมาคือความเผ็ด หน้าตาเหมือนไม่เผ็ดแต่พอกินเข้าไปแล้วคือเผ็ดร้อนมาก เหงื่อออกหัวสุดแบบหัวฟูไปเลยจ้า ถึงแม้จะเผ็ดแต่ก็อร่อย บุ๊กก็ฝืนกินเข้าไปให้หมด ระหว่างกินก็ขอพักทานน้ำหวานไปด้วย ช่วยแก้เผ็ดและกินต่อจ้า เวลาทานอาหารเผ็ดบุ๊กก็จะมีอาการท้องเสียบ้าง ด้วยความที่ลำไส้อ่อนแอมาก อันนี้กินไม่ไหวแล้วนะคะ พอกินของเผ็ดเข้าไปเรารู้เลยว่าลำไส้ไม่ไหวแน่นอน ต่อด้วยของหวานที่ช่วยรักษาลำไส้ ไอติมสตรอเบอรี่เชอร์เบตไม่มีนมแน่นอน ราดท็อปปิ้งด้วยน้องโพบิก้า โพบิก้าเป็นโปรไบโอติกสายพันธุ์ใหม่ มีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติก ช่วยปรับสมดุลลำไส้ ช่วยในเรื่องตกขาวน้องสาวมีกิน ตื่นเช้ามาพุงยุบท้องไม่อืดขับถ่ายนุ่มนิ่ม ที่สำคัญรสชาติอร่อยมากเหมือนไอติมโยเกิร์ต ทานคู่กับอะไรก็อร่อย จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีมาจากลำไส้ที่ดี